สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Nene Story ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องกล้วยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ นอกจากปัญหาเรื่องของการอบการไล่แดดแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งปัญหาใหญ่เลยก็คือมันรอดแล้วอบแล้วรอดแล้วไม่ตายแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปไล่แดดและแดงเรียบร้อยแล้วขอบแดงใบแดงเรียบร้อยแล้ว แต่เราเจอปัญหาว่า เขาไม่โตหรือเขาโตช้ากว่า ต้นอื่นๆในรุ่นนะคะอืมเราจะทำยังไงกันดี เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยไปขอคำปรึกษามาค่ะจากเจ้าของแลบแลบหนึ่งนะคะ ขอวิธีการ ในการผสมวัสดุปลูกนะคะทำยังไงให้รากของเจ้าแดงอินโดเนี่ยเดินดีนะคะทำยังไงให้ต้นโตไวนะคะเจ้าของแลบนะคะเขาก็เลยแนะนำมานะคะว่าวัสดุปลูกแบบไหนนะคะที่จะทำให้น้องแดงอินโดของเราโตไวแล้วก็รากเดินดีนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองผสมวัสดุปลูกให้ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวัสดุปลูกที่เขาแนะนำมามีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะ เปลี่ยนกระถางนะคะ น้องแดงอินโดต้นนี้นะคะต้นนี้เขา เริ่มเข้าอบนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้าตุลาแล้วนะคะก็คือออกอบมา เกือบสิบวันแล้วนะคะนี่นะคะแล้วเราก็ไปไล่แดดแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางสำหรับวัสดุปลูกที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนกระถางวันนี้นะคะก็จะมีหนึ่งนะคะตรงนี้เลยก็คือพีทมอสนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ขาวๆนี่ก็คือตัว เพอร์ไลท์นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นขุยมะพร้าวค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์มิคูไลท์นะคะเอ่อเหลืองๆตรงนี้นะคะก็เป็นปุ๋ยออสโมโค้ทนะคะเป็นสูตรสิบสาม สิบสาม สิบสามนะคะแล้วก็สีชมพูตรงนี้ก็จะเป็นสตาร์เคิลจีค่ะ วัสดุปลูกก็จะมีประมาณนี้นะคะ การเปลี่ยนกระถางรอบแรกนะคะเราจะยังไม่ใช้ดินใบก้ามปูหมักนะคะก็จะใช้แค่นี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ตัว ยากันเชื้อรานะคะรอบนี้เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะไตรโคเดอร์มานะคะอันนี้ก็คือผสมมาแล้วนะคะใส่กระบอกฉีด ไตรโคเดอร์มา เวลาละลายก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะต่อน้ำหนึ่งลิตรหรือว่าถ้าให้ดีนะคะเพื่อนๆซื้อมาก็ลองดูฉลากนะคะว่าเขาให้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้วันนี้นะคะเราจะใช้แค่ ยากันเชื้อราที่เป็นตัวไตรโคเดอร์มานะคะ ไม่ใช้น้ำยาเร่งรากเนาะ แล้วก็กระถางก็ใช้เป็นกระถางใสแบบนี้เลยนะคะ จะได้เห็นว่ารากเขาเดินดีหรือเปล่านะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระถางใสหกนิ้วไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะก็คืออย่างละหนึ่งส่วนเนาะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นหินภูเขาไฟนะคะ แต่เราจะไม่ได้ใช้ในการผสมเข้าไปกับวัสดุปลูกนะคะ เราจะใช้ในการรองกระถางเฉยๆ หรือถ้าใครมีกาบมะพร้าวสับนะคะ ก็ให้ใช้กาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วนะคะ สองถึงสาม คืนนะคะ เป็นตัวรองกระถางแทนนะคะ พอดีวันนี้กาบมะพร้าวสับหมดก็เลยใช้ เป็นตัวหินภูเขาไฟแทนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไซส์ใหญ่นิดนึง แล้วเราก็ผสมทุกอย่างเข้าไป ด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่กระมังไปเลย เลยนะคะทุกคน นี่นะคะกระถางแล้วเราก็จะใส่หินภูเขาไฟลงไปก่อนนะคะ ลองไปเลย ลองก้นกระถางไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือ เหมือนเดิม เพราะว่า ไม่ถนัด ใช้มือแล้วกันนะคะ ค่ะ คุณ เราเน้นวัสดุปลูกให้มี ความโปร่งนะคะ เขาจะได้แทงรากดีๆออกมา ใส่ไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ สามในสี่ส่วน แล้วก็ ต้นนี้นะคะที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นะ ว่าเขามีใบเหลืองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะตัดใบเหลืองเขาออก เดี๋ยวเราจะตัดที่เป็นใบเหลืองออกไปเลยนะคะ นะคะ ตัดทิ้งไปเลยได้เลย นะคะ แล้วก็เปลี่ยน นี่นะคะ นี่ ที่เราอบไว้นะคะ นี่รากเขาก็เดินดีแล้วเหมือนกันนะคะ นี่รากเต็มกระถางเลย แล้วก็ต้นนี้นะคะจะมีเหมือนจะมีอีก สองต้นเลยนะคะ นี่ต้นที่หนึ่งต้นที่สอง กระถางนี้ก็จะประมาณสามต้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจกระถางนี้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ให้ราคาพิเศษสำหรับ เพื่อนๆที่ดูช่องนะคะ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาไปอบเองนะคะ เสี่ยงตายหรือเสี่ยงเดเสี่ยงเป็นแบบเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้ต้นนี้สามต้นไปเลย คุ้มคุ้มไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้ราคาแบบเหมือนขายต้นเดียวเลย ใส่ดินลงไปเลยค่ะ แบบเบาๆมือนะคะ เพราะว่าเขา ยังมีแบบน้องเล็กอยู่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ กดลงไปเบาๆนะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะใช้ น้ำนะคะ ที่ผสม ไตรโคเดอร์มานะคะ เดี๋ยวจะฉีดทำความสะอาด เศษดินนะ ที่ติดต้นอะไรเงี้ยค่ะ ฉีดทำความสะอาดออกมาให้หมดเลย นี่นะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยนกระถาง น้องแดงอินโดนะคะ ให้รากเขาเดินดีแล้วก็โตไวนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วถ้าใครสนใจ ต้นนี้นะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งได้เลยว่ามาจากช่อง YouTube นะคะ จะให้ในราคาพิเศษ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจแดงอินโดต้นนี้นะคะ ต้นนี้โตไปเขาจะสามารถแยกได้สามต้นเลยนะคะ นี่นะคะ หน่อสองหน่อกำลังโตแล้วนะคะ อันนี้จะให้ราคาพิเศษนะคะ คนแรกที่ทักเข้ามานะคะ นี่นะคะ ทุกคนดูหลังใบได้เลยค่ะ ลายไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ยังไงทักมานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิธีการเปลี่ยนกระถางแดงอินโดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะคะหรือมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคำถามไว้ ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะเนยจะพยายามตอบให้ทุกคำถามเลยนะคะแต่ว่าต้องขอออกตัวก่อนนิดนึงนะคะว่าจะมีบางคำถามนะคะที่เนยไม่สามารถจะตอบได้เพราะว่ายังไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์นะก็อาจจะไม่กล้าตอบไปนะคะก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ข้อมูลที่ผิดๆหรือข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะหลายๆคนที่ inbox มาหรือว่าไลน์ส่วนตัวมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็มีหลายๆคนที่ชื่นชอบ การทำคลิปนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนไว้ตรงนี้เลยบอกว่าแบบเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ